วันนี้เราจะไปสนามบินดอนเมืองครับ เพื่อเดินทางไปเล่นที่ประเทศ Taiwan นะครับ
โดยพี่บัม
โชเฟอร์โชเฟอร์บัมคนดีคนเดิม
ครับผม
เดี๋ยวไอ้มึงไปตามไอ้คิวก่อน มึงไปตามเลยตอนเนี้ย
เออเออ
ไอ้คิวไอ้เหี้ยไม่ได้ว้าไปสิบนาที ก็เนี่ยครับ เวลาก็บินตีสาม
ใช่
ไปทำไมเที่ยงคืน
โหลดของกันแล้วเนี่ยมีของเยอะนี่ไหมโอเคครับเดี๋ยวไปเจอที่สนามบินครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็คือพี่ทิวหาหูฟังไม่เจอก็เลยวนกลับไปหามาทำให้เรา
แล้วก็ไม่เจอเขา
ล่าช้าสุดท้ายก็ไม่เจออยู่ดี นี่ก็คือสภาพนะครับ ที่จะต้องขนไปมีกีตาร์ก็มีเบส ฝั่งนี้จะเป็นของกลองนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น Kemper และกระเป๋าเดินทางทั้งหลาย น้องตาก็มาส่งถึงที่เลยนะครับ นะครับ เอ้า
ก็ตอนนี้เราพร้อมที่จะนอนแล้วครับ
กี่โมงแล้วครับตอนนี้
ก็ตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไม่เงา
<laughs> จะตีสามแล้วนะครับ
รุ่นกลางป่าครับ
<laughs> ให้ดูเวลามึงดำเนินรายการไม่อวดของไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยววันนี้ก็อยู่ที่ไทเปนะครับผมวันนี้ก็จะเริ่มหาอาหารเช้ากันนะครับผมสามารถเดินไปได้ไหมครับแดนวันนี้
เดินได้ครับ
นี่คือไกด์ของเราครับยอร์คครับยอร์ค
Hi use fans
เมือง
สวัสดีครับ ตอนนี้เรา
มึงเป็นอะไรคันแลน
กำลังจะไปกินอาหารเช้า
เอ่อ
ครับ ผมหิว
ฮิว
หิวมากๆ จริงๆ หิวมานานแล้ว
Black black tea
เออ
โอเค
Black tea and
สวัสดีครับ
จะไปดูดูเอ่อ easy card
จริงๆ คือพวกเราต้องมาซื้อเพราะว่าการเดินทางหรือว่าการเข้าออกหลาย ๆ ที่ก็ต้องใช้ Easy Card
วิโดเรมอน
นี่โดเรมอนน่ารักว่ะ
น่ารักว่ะ
เป็นของพี่ทิวนะครับ เป็นอันไหน
เป็น Little Shrimp Star ครับผม
เตอเตอเตอ
Is is the way
เออ
นี่ก็อากาศเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองเมื่อกี้ผมเช็ค
จริงๆเราเตรียมเสื้อหนาวมาแต่ว่าคิดว่าตอนเที่ยงคงไม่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 หนาวมากนะแค่ยี่สิบสามเองเช้าอยู่
ยี่สิบสามองศา
ใช่ ไม่หนาวมากเลย
ลมเย็นๆ สบายๆ กลับมาที่ร้านข้าว ชื่อร้านว่าอะไรไม่รู้นะครับ ไปดูกัน
นี่คือ number อะไร
สองร้อยยี่สิบ
And now we are go to the coffee shop.
อยากเสียตังค์แล้วว่ะ
จริง
ประเทศนี้ต้องได้ของผมไปล้านหนึ่งอ่ะก่อนผมกลับ
ล้านหยวน
ล้านบาทเลยพี่
เยโด
This way, let's go.
มึงจะไปด้วย
เอาไม่ได้นะแม่คนเดียว
เขาบอกเนี่ยไปขับตรงเนี่ยปั่นตรงสนามได้เลย หรือว่าจะปั่นตรงข้างหน้านี่ก็ได้
อ้าวปั่นสนามไงพี่
ก็เนี่ยตรงหญ้าเห็นปะ
ไว้ก่อนไหม
ไม่เลยจะหยุดปะ
ดูไฟด้วยดูไฟด้วย
สัญญาณไฟ
เหี้ยมันโคตรมันเลยว่ะ
ทุกๆครั้งที่เราได้มองตากันมันช่างมีความหมาย
เจ็ดออก
ไม่อยากให้เวลาที่
จะถ่าย
นั้นต้องเลยและลอยผ่านไปโอ้เธออยู่ไหน ขอมองกันได้ไหม
ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงหกสิบหก เรากำลังจะเดินทางไปที่ตลาด สักอย่างนะครับ เพื่อจะไปกินข้าวเย็น ซึ่งคุณทิวก็คือมีงานด่วนทำให้ต้องปั่นงานอยู่ที่ห้องครับ ไม่ได้ออกมากินข้าวกับพวกเรา ก็ไปเจอที่ตลาดครับ
เล็งไว้หรือยังครับว่าจะกินอะไรวันนี้
ท้องฟ้าสวยนะในกล้องดูดิ
ครับ
ผมยังไม่ได้เล็งอะไรไว้เลยครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นเป็ดแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากกินเป็ด ดูบรรยากาศรอบๆครับ
เนี่ย จตุจักรสอง
ก็ อัปเดตสถานการณ์ก็คือร้านค้าค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เงาๆหน่อยแต่ว่าก็ยังดีที่อากาศดี แล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆให้เราได้ซัดกัน นะครับ มีตู้ถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปไหม
ใส่ใจไหมครับ
เขาเขาแบบ ของเธอมียัง
เป็นไง
ต้องกดกล้องลง
ยังไม่ได้เนี้ย
เฮ้ยเจ๊
เฮ้ยเจ้าแม่งเสียจัด
เมื่อกี้ไอ้ไอ้ลูกอันเนี้ยแม่งหยิบมากวาดไว้
สามมัน
อันนี้คืออะไร
เอามาเล่น
มีดเหรอ
มีมีใน TikTok ขายอยู่อันละสิบบาท
เฮ้ยเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยว
อะไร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 
ไม่ได้ตุ๊กตาอยู่
เอ้า
เก่งมากโชว์กล้องโชว์กล้อง
ไอ้ยิงได้เหรอวะ
อันนี้คือผลงาน
ไหนผลงานเธออยู่ไหน
มีทั้งคู่ทั้งคู่เอาเก็บอยู่เก็บอยู่
อยู่นี่ฮะ แล้วก็ตัดภาพไปที่คนไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวพี่
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ ได้วะเฮ้ยไม่เป็นอย่างนี้วะ เฮ้ย เฮ้ย เซ็งว่ะ ฉี่ไปแล้ว
ตักกูก็ลืม ตักก็ลืมไป
ไม่ลืมไม่ลืมเพราะโหลดคะแนน
ไอ้เหี้ย
เพราะว่าถ้าตอนได้ยินเสน่ห์อาจจะไม่ลืม มันต้องพูดว่าบอกชื่อก่อน
วอ
ชื่อ
บอกชื่อ บอกชื่อบอกชื่อ
ชื่อ
บอกชื่อ
มาต่อ
พี่
มึงต้องกลับมาที่มึงเลยเออมึง
โอเค next song next song called summertime.
มาทำเลยฮะ
เออโอเค
ลมแรง แล้วพวกฟิล์มก็ปล่อยแล้วมันขึ้นเองไม่ต้องอะไร
ใช่
Verse two, three, four, five, six.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันที่ สี่
เลย
นี่นี่นี่
วันที่สาม
กำลังจะต้อง ขึ้นเขาเพื่อไป เล่นนะครับ เป็นไงบ้างกับชุดพวกผม นี่ครับ ดูเข้ากันครับ แต่นี่
เข้ากันครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ sound engineer ของเรานะครับ ว่าเขารู้สึกยังไง และเตรียมพร้อมอะไรมาบ้างนะครับ ไปครับ
สวัสดีครับ
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับการจะต้องไปทำงาน
ก็ กลัวไฟช็อตก็ฝนจะตก
แล้วเต็มสิบเนี่ยคุณมีความพร้อมเท่าไหร่ครับ
เอ่อสิบครับผม
อ่าเพราะว่าได้ทำการดู YouTube มาแล้ว
ดูดูมาแล้วครับ ประมาณหนึ่ง
แล้วคุณวางแผนยังไงบ้างกับวันนี้ครับ
ก็เริ่มที่ให้บนเวทีเสร็จก่อนครับ แล้วก็ค่อยๆจัดการทีละอย่าง
แล้ววันนี้คุณเตอร์คิดว่าซาวจะดีไหมครับ
อ่าคิดว่ายังไงก็ดีแน่นอนครับ
ตอนนี้เราก็ถึงงานแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินไปที่เต็นท์ศิลปินนะครับเพื่อเอาของไปวางแล้วก็ไปพักกันนะครับ ไปดูครับทางนู้นเลย มีโยคะด้วยนะ
อ๋อโทษครับที่พี่ร้านดอกไม้
ไม่ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย จบเลยครับวันนี้คุณแต่งตัวธีมอะไรมาครับ
วันนี้ผมแต่งตัวธีมหนาวครับเพราะว่ามันหนาวเออไม่หนาวพี่แดง
ไม่หนาวครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเขาเป็น
พี่ทะลุไปข้างหน้าก่อน
ไม่ไม่คน
คนที่เขายังใส่เลย
มีกูเนี่ยไม่ใส่
就是一个呃，在
เป็นไงบ้างคะพี่
ดีเลยครับ
อันนี้คืออันนี้คืองานแรกเลยปะ
ใช่พี่เราต้องซื้อไอ้ไอ้เคสเนี่ยเพื่อมาเล่นที่นี่
อ่า
สองหมื่นนะพี่
สองหมื่น
สองหมื่นสาม
แล้วเป็นไงใช้ดีเลยไหม
โคตรหนัก
ไหนดูดิ เป็นไงคะซับ
ส่วนอันนี้ก็ ต้องขอบคุณน้องชายสุดที่รักน้องอาร์มจาก Television Off นะครับให้ยืม hard case
แล้วน้องอาร์มได้ใช้ยังครับ
ยังไม่ได้ใช้มันซื้อมาปุ๊บผมยืมเลย
ทบทวนดวงดาวในน้ำตาที่น้องและตา มองดูเธอและเขา พูดถึงเธอ และฉัน
สายตาเธอดูชื่นชมสิ่งที่เขามีอยู่ มีความสุขใช่ไหม
ครับ
ทำอะไรครับ
ทำการถอดหนังทิ้งนะครับเพราะว่า คุณได้ยินอะไรไหม ตัวน็อตที่ เป็นตัว muffing ของ snare มันหลุดนะครับ
เจ็บ
เก็บของแล้ว
<laughs> ไปครับ ขึ้นดีๆโอเค
เดี๋ยวตามเปิด intro ก่อน ไอ้นั่นจะจบตอนไหนอะ
ฉันได้ขอสิ่งใด ขอเธอกลับมาได้ไหม ต้องมีชีวิตอีกไกล ฉันอยู่คนเดียวไม่ไหว
真的值得，值得，很很的。嗯，น่ารัก
ไปเต้นตรงไหน You you want inside or
เอาใส่
ไม่มีอะไรไม่มีแล้ว
ขอบคุณค่ะ Hope to see you soon.
Yeah. Thank you.
Thank you. Yeah.
Bye bye.
Camera.
On camera.
On camera. Thank you.
อันนี้บททดสอบความแข็งแกร่งเหรอวะ
ไป
สุดยอดครับ
โอ้คิดถึงน้องตะเลยค่ะ โอ้ยเหนื่อยมาก
คือแค่เดินเปล่าๆก็เหนื่อยแล้ว
จริง โอ้ย
ก็หลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับไปอาบน้ำแล้วก็ออกมาหาข้าวกินกัน ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับ ก็มีแก๊งๆคุณพี่เติร์กและน้องแอนจากลานดอกไม้และน้องมิวจากมิวก็มากินกับเราด้วยครับ ก็รอชาวแก๊งคนอื่นมาอยู่มาอีกคันหนึ่งพวกเพื่อนๆที่เหลือ สัมภาษณ์คุณเติร์กหน่อยครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
เปิดกระเป๋า
วันนี้อะครับ ก็อยากจะบอกวงเลยว่า อยากใช้ Avid ครับผม <laughs> ดีจัดเสียงโคตรดี สุดยอดครับ
แอนบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้าง
ดีฮะ อากาศดีมาก ดีกว่าที่ไทยเยอะเลยอะ
ไปเล่นมาเป็นไงบ้าง
ไปไปเล่นมาดีมาก วันนี้เราได้ mix เราได้ใช้มิกเซอร์ราคา หกเจ็ด ล้าน แล้วก็ใช้มิกเซอร์ที่อยู่ในหูที่ทำหูราคา แปด ล้านกว่าบาทนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก เล่นยังไงก็ดีอะใช่ไหมพี่เติร์กฟินปะ
ฟิน
ไม่น่าจะทำให้ได้ขอโทษจริงๆ เราไม่รวยค่ะ
คุณซับบอกว่าวันนี้คุณดูอารมณ์ดีนะ ใช่ใช่ผมอารมณ์ดีโคตร
เราก็เข้ามาที่ร้านหมาล่ากันแล้วนะครับ เพื่อนๆก็มาถึงกันหมดแล้ว
ไอที่เหล่าชิดซ้าย ซี คิว เค ชิดขวา
นี่
เดี๋ยวกูจะรอดู
นี้
ไม่เห็นดูได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอาหารจะเป็นยังไง ครับผมส่วนนี้จะเป็นน้ำจิ้มส่วนนี้จะเป็นชา
เอาน้ำแข็งตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้รถโรงเรียนครับ
ไม่รู้รถ
คืออะไรว่ามันรถรถโรงเรียนคือรถของโรงเรียนอ่ะรถโรงเรียนไม่รู้
ก็เสียงใจชี้หัวดู Taiwan ซันโชยินจู
นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จาก
Taiwan อ๋อบ้านเรา
เรา
ก็คือแนท recommend มาใครมาก็มากินครับ ชื่อร้านว่า
คือคนไทยเขามาเยอะมากเขาเลยมีภาษาไทยเขียนด้วยมาดูเนี่ยครับ
ชื่อร้านว่าอะไรนะหมาล่าฮอตพอต
หมาล่าฮอตพอต
อันนี้มันบุฟเฟ่น้ำด้วยเลย
น้ำเบียร์
แม่งคือซัดหมดเลย
ก้อนน้ำแข็ง
ก้อนน้ำแข็ง นี่ก็เป็นลิงภูเขานะครับ
อันนี้ก้อนน้ำแข็งก้อนนี้
ผมขออนุญาตไปตักของก่อนนะครับทุกคน
เฮ้ยปลายหน้าชนเว้ย
ปลายหน้าชนเว้ย ไม่มีสปาต้า มีแต่บาเลต้า
แต่มึงยืนแล้วที่แท็กโชว์เลยเนี่ยยืน
เออยืนที่ตอนที่กูเลย
กูนี่ตอนนี้เร็วเร็วเร็ว
ไม่ยอดยายจะกลับกันแล้วเหรอจ๊ะ
จบกันไปแล้วนะครับกับ YEW Tour เอ่อ Tour Taiwan นะครับเนี่ยยุ่งจนไม่ได้ถ่ายที่สนามบินหรือช่วงหลังๆเลยครับ
เพราะว่าอะไร เพราะมัวแต่ช่วยมึงนั่นแหละ
โอ้โห นั่นแหละครับ
ก็กลับถึง บ้านอย่างปลอดภัยกันทุกคนแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดู มึงลาคนดูหน่อยแล้ว
แม่ยอดยาหยีขอพี่ไปก่อนนะจ๊ะ